คุณผู้ชมคะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีภารกิจลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์น้ำโดยท่านไปในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรีนะคะติดตามถึงสถานการณ์น้ำและพื้นที่ประสบอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะโดยท่านนายกค่ะได้มีการสั่งปรับลดอัตราการระบายน้ำสี่เขื่อนหลักค่ะเพื่อที่จะให้สถานการณ์นั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและแผนบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างพร้อมด้วยนาย
ค่ะ
ภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีนายณทีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวต้อนรับและรายงานสภาพปัญหาในพื้นที่นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.รายงานสถานการณ์น้ำและแผนบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างและผู้แทนกรมชลประทานได้รายงานการบริหารจัดการน้ำและความก้าวหน้าของแผนบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท หลังจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณประตูเขื่อนเจ้าพระยาและเดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีคุณผู้ชมคะการลงพื้นที่ในครั้งนี้ของทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้กล่าวมอบนโยบายแล้วก็แสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เนื่องจากว่าในห่วงที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดฝนตกหนักสะสมมาอย่างต่อเนื่องซึ่งรัฐบาลก็ได้รับรายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดขณะนี้แม้ว่าจะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของปลายฤดูฝนแต่ว่าก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการน้ำอย่างรอบคอบเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนและเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะมาถึงรัฐบาลค่ะก็ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานบูรณาการอย่างเต็มที่ในการทำงานเชิงรุกแล้วก็รายงานให้รัฐบาลทราบอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้ก็ได้มีการมอบข้อสั่งการสำคัญเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในช่วงเวลานี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลเป็นรูปธรรมก็คือให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและกรมชลประทานปรับลดอัตราการระบายน้ำของเขื่อนหลักทั้งสี่แห่งได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปริมาณฝนและก็ความต้องการใช้น้ำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกักเก็บน้ำเป็นปริมาณต้นทุนสำหรับฤดูแล้งและในขณะเดียวกันก็ใช้มาตรการลดผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและพื้นที่ตอนล่างเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว